มีตัวเป็นโดนแน่นอน
ให้เงาะดึงก็ดึงไว้ ใกล้กว่านี้ก็กิน
สวัสดีครับพี่จะเอผมตอนนี้ก็
แต่ตีไกลเนี่ย ขนาดตีไกลผมยังไม่เคยได้นั่น
ได้ผสมเหยื่ออีกแล้วนะครับผม
น่ะเป็น
เหยื่อขนมปังหอมนะครับ พี่จะเอต้องดมดูก่อนนะครับว่าหอมหรือเปล่า หอม กราบสวัสดีครับนานาทุกท่านนะครับวันนี้นะครับมาพบกับผมช่องทีมงานฉาบฉวยโคราช Fishing อีกเช่นเคยนะครับเป็นหนึ่งเสาร์นะครับ วันนี้วันเสาร์นะครับ ก็เราก็ได้มาตกปลาที่บุงตาหลัว เหมือนเดิมนะครับมาตามหาบิ๊กไวนะครับปลาสวายนะครับตอนเช้านะครับ ก็ นานาท่านไหนที่ยังไม่มีหมายก็เรียนเชิญได้นะครับ ตอนนี้เราก็มา ในทีมงานนี่นานานะครับนานาฉาบฉวยมีตัวเป็นโดนเหมือนกันว่างั้นครับนี่นานาครับนานา <laughs> เจ้าของลานมันเจ้าของมัน100 ไร่นะครับ มันยังไม่เสร็จแต่นี้มา
เจ้าของลานมันพิศวาส
นี่นะจะเอครับผมพี่จะเอครับร้องเรานะครับ ก็ได้มา นั่งพักผ่อนกันนะครับที่บุงตะหลัวค่ายทหารสุรานารีเรานะครับ
ต้องใส่แว่นครับ
ครับวันนี้เราก็มาตามหานะครับ ปลาบิ๊กหวายกันเช่นเคยนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับนะว่าวันนี้นะครับ ผมจะมีตัวนะครับทั้งทีมงานจะมีตัวให้นะได้ชมกันหรือเปล่านะครับเรามารอลุ้นและรอติดตามกัน นะครับผม สวัสดีครับ
เอา 3,500 พี่เอา 3,500
ลูกพี่ตีเราทำอะไรเนาะครับนี่ดู
เอาเหลือ1,100
อร่อยเฉย
ครับเฟืองผมซื้อโคตรเยอะเลยอะ
สวัสดีครับนะวันนี้นะครับ เรามาเจอกันอยู่นะครับรอบเที่ยงนะครับ ไม่รู้ว่าเราจะมีตัวหรือเปล่านะครับผม ไม่รู้ปลาอะไรครับกินออกแอกว่างั้นครับ มาลุ้นกันรอบเที่ยงครับผมจะมีตัวไหมให้นานาได้ชมกันหรือเปล่านะครับ ตั้งแต่เช้าจนยัน เที่ยงนะครับแต่เที่ยงแล้ว ก็ เพิ่งได้สวายเข้าตัวเดียวนะครับตอนนี้พี่ตีเรากำลังแงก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 ซอยยิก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 อยู่นะครับเอาแล้วครับเอาแล้วครับเฮ้ยย้อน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 ครับย้อนกินย้อนกินย้อนกินย้อนมาชมกันครับมาชมกันไม่รู้ปลาอะไรนะครับชมกันพี่ตีบอกว่า ปลาอะไรก็เอาไว้ก่อน
ปับ ปูด ปีด
ผมมียังซ้ำครับ หลุดครับพี่ตี
ไม่อยู่
ครับ จบเกมครับ ปลาบึกของพี่ตีครับมาเกี่ยวผม อะไรวะ เรียบร้อยครับ ไม่ได้ตัวครับนะฮะหลุด ขอบคุณครับ
โอ้โห
โอ้ครับ
อันนี้
โอ้โหโอ้โห
นี่มันข้ามมายืนอยู่ฝั่งนี้เลยเนาะ
ใช่ครับ
ขึ้นอยู่นู่น
เรียบร้อยละ
โอ้10 โลได้10 โลได้10 โลได้
ใจเย็นใจเย็นให้มันลอยก่อนให้มันลอยก่อน
นั่นล่ะ
โอ้ตายแล้วติดอย่างนี้นะเรียบร้อยเรียบร้อย
ของมันเลยดิ
ครับ
เรียบร้อยครับ
โอ้
สิบ
10 โลได้
สิบสิบสิบ พี่ชิดช่วยหน่อยครับ โอ้ สิบสิบสิบที่มันขึ้นดีดน้ำตามมันน่ะ
มาแล้วครับ
โอ้ โอ้โห
10 โลได้
ยาวเลยไหม
ติดดีดน้ำตึม
โอ้โห
หมอมากล้าซับเลยยืนถืออย่างเดียวผม
โอ้โหอ้วนตับเลยครับ สิบ
10 ได้
ไล่สิบเลยล่ะ
เกือบแล้วโอเค
โอ้ อย่าลูกพี่ชิดนะครับลูกพี่ชิดเป็นคนปลดตะขอ
เยี่ยมเยี่ยมใครได้กระหู้ถือว่าเยี่ยม
ดำถ่ายรูป
ใครเป็นกระหู้ใครได้กระหู้
ทิปได้ทิปได้
นี่
ถ่าย เจ้าของได้ถ่าย
เจ้าของ
จะเอาไปลงให้
ในโทรศัพท์อยู่ไหนล่ะเอาโทรศัพท์ผมถ่ายก็ได้
ถ่ายวิวไว้เดี๋ยวผมเอาไปลง YouTube ให้ เขาจะได้มากันเยอะๆอาทิตย์นี้ก็แตก
น้องก็จะได้หนีไปที่อื่นนะ
ทีนี้เขาโค้แล้วครับ ยื่นมาข้างหน้า
ไปที่ใหญ่ๆเลย
หนักดิ
ยื่นมา
มือสั่นติ๊กๆดิ
นั่นแหละไม่ไรมือสั่นไม่ไรอย่าหำสั่น
โคตรใหญ่อ่ะ สุดยอดครับสุดยอดกระโห้ครับกระโห้
เยี่ยมเลย ยอด
สุดยอดขอบคุณครับกราบสวัสดีนะทุกท่านนะครับสวัสดีวันอาทิตย์นะครับผม วันนี้ก็มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับช่องทีมงานฉาบฉวยโคราชฟิชชิ่งนะครับ วันนี้ผมก็พานะทุกท่านนะครับมาชมบรรยากาศ บุงตาหลัวค่ายทหารสุรนารีนะครับผม วันนี้ผมก็มาหา พานะมาตามหาสวายและบิ๊กหวายไซส์ใหญ่ๆนะครับเป็น10นะครับนะ เมื่อวานก็เข้าไป1ตัวนะครับสำหรับผมนะครับ ทั้งแถบนะครับนะ วันนี้นะครับเรามาลุ้นกันนะครับนะว่าผมจะมีตัวให้นะได้ชมกันกี่ตัวนะครับ ฝากนะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับนะ วันนี้ก็ใช้ก็จะเป็นหัวเชื้อฉาบฉวยมีตัวเป็นโดนแน่นอนนะครับนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ เดี๋ยวผมพานะไปติดตามชม การตีเบ็ดของน้าเจเอกันนะครับ ก็พี่เจเอนี่ตีเบ็ดโอ้โหไม่ต้องพูดถึงครับระยะ นะครับ100 เมตร120 เมตรขึ้นแน่นอนครับผม ทีมงานฉาบฉวยโคราชฟิชชิ่ง แน่นอนครับ ดูวงสวิงของน้าเจเอกันนะครับนะ รับรองว่า สวยงาม perfect แน่นอนครับมาดูกันครับผมนะครับ โอ้โห ต้องมีนะ120 เมตรต้องมีครับ โอเคครับครับนี่ข้าวเช้าครับผมแต่เรากินเป็นผัดหมี่นะครับ นี่ครับนี่ผัดหมี่ครับผม นี่ผัดหมี่อร่อยอร่อยครับ กับพี่จะเอเราสองคนนะครับ
ข้าวเช้าของนักตกปลาครับ
ข้าวเช้านักตกปลา
เป็นผัดหมี่ครับ
ผัดหมี่ครับ
ผม
ครับผมนะครับพี่ใหญ่ซื้อมาฝากนะครับขอบคุณพี่ใหญ่มากครับผม พี่ใหญ่มานั่งเล่นด้วยครับ พี่ใหญ่เอาแล้วครับปลานี้ปลาตะเพียนนะครับ อุ๋ย3 ตัวแล้วนะอุ๋ยดูอุ๋ย ใสสวยๆเลย ดูปลาที่บุ่งตะหลัวนะครับนะช่วง 3-4 โมงนะครับขึ้นหม้อน้ำเดือดเลยครับนะ ชมดูกันครับ ขึ้นเยอะจริงครับยอม นะครับ ดูนะครับนะให้ดูใกล้ๆครับ โอ้โห ขึ้นสุดยอดครับ ปลาขึ้นดีมากครับนะแต่ยังไม่ลงกินนะครับ เราก็ได้ปลาสวายนะครับบิ๊กหวายไปตัวหนึ่งนะครับไซส์10 กว่าโลนะครับ มารอลุ้นกันครับนะ ว่าหลังจากนี้นะครับผมจะมีตัวให้นะได้ชมกันอีกหรือเปล่านะครับนะ ครับ ปลาขึ้นดีมากครับนะ ท่านไหนที่ยังไม่มีหมายนะครับเรียนเชิญได้นะครับที่บุ่งตะหลัวค่ายทหาร สุรนารีครับคันละ50 บาทนะครับผม โอ้โห นะดูปลาเหลือเยอะนะครับบุ่งตาหลัวครับ ขึ้นจริงๆครับ ดูครับ ปลาขึ้นน้ำดีมาก ก็นะครับหัวเชื้อฉาบฉวยมีตัวเป็นโดนก็ยังทำงานอยู่เช่นเคยนะครับเหมือนเดิมนะครับนะ ฝากไว้ด้วยนะครับขอฝากผลงานด้วยนะครับนะ นี่ครับ มีตัวเป็นโดนแน่นอนครับ โอเคครับนะครับสวัสดีครับ
มัน
คือเอา
นะแจ๊ะนะแจ๊ะถ่ายนะแจ๊ะถ่าย
กดยังนี่โอ้กดแล้วกดแล้วเอา
นะแจ๊ะถ่าย
อ่ะ ไปแล้วครับตัวแรก
ขอบคุณครับ ตัวเลขครับ
พี่ตั้มคนเดิม ทีมงานฉาบฉวย
สวยงามมาก โอ้เนี่ยเสียงขนมปังดังสวยเลย กินแน่
เขาบอกว่านางตู้
หวานเจี๊ยบตะหมูรีบมานะครับ
เฮ้ยเสียงใคร เสียงใครแตก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีไซส์ มีไซส์มีไซส์ โอ้มีไซส์
ไปไหนแล้วซ้ายแล้วครับ ตัวสวยครับ
ตามสายสุดเลยตัวนี้
เดี๋ยวมันกลับมาครับ
มาละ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 งวยหัวไปละ
มาลุ้นกันครับผม พี่ยกให้หน่อย
อันนี้ว่ะ
ค่อยๆยก พี่ค่อยๆดึงปลายขึ้น ยกปลายขึ้นพี่ยกปลายขึ้นพี่ใจเย็นยกปลายขึ้น
นี่ไงกำลังยก
ไม่ยกขึ้นอีกพี่ยกขึ้นอีก นั่นแหละ
ดีครับ เฮ้ยโดนสองเลย
ลอง ยกสองอันนี้เอ้าสวัสดีครับพี่ก๊อฟ
สวัสดีครับ พี่เอสวัสดีครับ
มาตั้งแต่เมื่อไหร่นี่
ตี ห้า
นะโอ้ ยกอย่างนี้ผมไง ไป
เอาวุ่นวายแล้วครับปลาตัวแรก
เฮ้ยไอ้นาย ทางไหนล่ะเนี่ย
อ๋อ มาฝั่งนี้ฝั่งนี้
โอ้ ไปแล้ว
ไปพี่ไปก่อน
พี่เอานี่ก่อน
ไม่ต้องยกก็ได้เดี๋ยวลงไปก็ได้
ลงไปเลยลงไปเลย
มันไปนู่นหมดแล้ว มันไปนู่นหมดแล้วเว้ย
เดี๋ยวพักนึงพักนึง ครับ นี่ท่านนี่ เดี๋ยวยกคันทำไมล่ะ
ปล่อยคันก่อนเออข้าม
ไปเถอะพาไป
จบ ไปนู่นละไปนู่นละ แม่งบุกไปนี่ละ
พักมีไหมน่ะ รอดได้รอดได้เล่นไปเลยไป
ตามมานี่เลยรอดรอดแล้วมานู่นเลย
เอาละครับ ช่วยกันแล้วตัวแรก
ผมว่ามันอยู่ล่างแล้วไม่ต้องไปหรอก
เอาตัวก่อน
เล่นไปเลยนอนคันไปเลย
โอ้เข้าแล้วล่ะไม่ต้องไปละ อย่างมากก็รอดไป4-5 คันนี่แหละวนอยู่ตู้ตู้
เดี๋ยวมันถึงฝั่งแล้วมันก็เด้งออก ไปตรงนู้น
โอ้ มีสายด้วยตัวนี้
ไปนู่นได้
ฮะ
ไปนู่นดีกว่า
เนื้อปวดขานี่แหละ
มีกล้องไว้
เดี๋ยวไปไล่มาให้
ขึ้นมาทำไม มุมข้างล่างยังสวย
ใช่ไหม เอาลงไปใหม่ทั้งนั้น
เดี๋ยวว่าจะมา6 ทุ่มโอ้ นอนเลยพี่ เฮ้ยแต่ก็คุยกับตั้มเลยว่าเอ้ยก๊อฟจะมา6 ทุ่ม เราเข้ามาเกือบตี 2วะ6ตี 1กว่า
โอ้ตัวใหญ่ครับตัวนี้ ของพี่ตั้มฉาบฉวยเหมือนเดิม แล้วยอมแล้ว
ตักไอ้พ่อ
<laughs>
ตัก ตัก เรียบร้อยครับ
สวยงามสวยงาม
ฝากด้วยครับ มีตัวเป็นโดนแน่นอนครับ
ตัวน้อยพูดถ้าสวิงกูสวิงหนึ่ง
ฉาบฉวย หัวเชื้อ
ปล่อยเลยพี่กันตัวน้อยก็
แล้วก่อนพี่ชั้นทำไมแกสั่ง
โอ้ เอามาไอ้นายมาเอาไปมา
เอาไปตักอะไรพี่ชั้นมา
นายเอาไปมา
ไม่ถึงแล้ว
ถึง
ถึง
โอ
อ้ย่าว่าไม่ถึงนะนี่
ไอ้นาย
ไม่ถึงแล้ว
ถึงดิ
มันพูดหน้าเตะวะ
ถึงป้า เลนถอกกระดอนไหมมา
มาดิมาถอกดูว่าใครจะบางกว่ากัน
ไม่ถึงดอกทิพย์เนี่ย
ถึง ช่างดูแล้ว
มันบางยาว
เฮ้ย
ไม่ถึง
ประมาณ 9ไว้อ่ะ
ก็ปลาถึงทิพย์นี่แม่หยิบ แม่มาโตเบสที่3 เดือน
เออว่ะ แม่งลาว
9 9 8 8 โล 7
เนี่ย
เออ
ดำลงเรื่อยเลย
มันอันนี่ว่ะ
ไม่ถึง9ก็ไม่ถึง
8 โล 7
ผมอ่านว่า8
เออ
8
ประมาณ
8 หน่อยๆ
ฮะ
ไม่ขามเป็ดอะ
ฮะ
ไม่ขามเป็ดอะ
อะไรเงี้ย คือเลยเนี่ย
นึกว่าจะถ่ายรูปผมก็ได้ นู่นนะเขาขอถ่ายเมื่อกี้น่ะ
เออตรงนี้น่ารัก
โอ้รูปอะไรให้เหงาะจังนิดหนึ่งไป
สวัสดี เอาแล้วลูกพี่ใหญ่
ชอบ
<laughs> ลูกพี่ใหญ่ผมทำอะไรเนาะ
เก็บเบ็ด
วันนี้เป็นไง
จากพยัคฆ์ไปแค่ 20 โล
มันไม่เข้าท่าเลยวันเนี้ย คือ วันนี้
ไป
ได้ปลา
7 โลนี่
เพื่อนก็เอาไปกินหมดแล้ว
แต่นั้นผมทำงาน หมด
พรุ่ง
ผมพัก
นี้มาแก้มือใช่ไหมครับ
วันนี้พิการ
ตอนนั้นที่ตอนผมไปครั้งสุดท้ายเขากำลังจะปักหลักอ้อม
ลูกพี่ใหญ่ผม โอ้ลูกพี่ใจเอ๋ผมวันนี้มาซ้อมเมืองจริงครับวันนี้
บ่อ
เวลายังไม่หมดพี่อย่าเพิ่งนับศพทหารครับลูกพี่ใหญ่ฉาบฉวยมีตัวเป็นโดนแน่นอนครับ
ใส่ลวดน้ำ ตัดน้ำเมื่อกี้อิ่มเลย
นี่
ตั้งราคามา
นี่
โอเค
มันมาทีไร มันแบกกลับทุกทีครับนานะครับอันนี้ไม่ใช่คนเก็บขยะนะครับ อันนี้ไม่ใช่คนเก็บขยะนะครับนานาอันนี้มันคนตกปลา นะครับ มันไม่ เป็นคนเก็บขยะตัวนี้ มันคนแบกปลาครับ ตัวนี้ใหญ่กว่าเล็กน้อยครับ ตัวนี้13 โลครับช่าง โอ้ยนั่นนะครับผมนึกว่าคนเก็บขยะครับ ที่ไหนได้มันคือบักตั้มทีมงานฉาบฉวยนะครับนาน่า
ฝากด้วยครับผม
ฝากไว้ด้วยนะครับนะครับทีมงานฉาบฉวยครับ นี่ครับ นะ
ลงด้วยนะ
ผมนึกว่าคนเก็บขยะครับ มันบอกแม่นตัวละนี่มันทีมงานฉาบฉวยตัวละนี่ ครับนานะโอเคครับผม
ฝากด้วยนะครับผมฝากผลงานด้วยครับ
มองเห็นบ่ครับ
ฝากด้วยนะครับนะฝากผลงานหัวเชื้อฉาบฉวยมีตัวเป็นโดนด้วยครับโดนทุกแน่นอนครับ
ครับผม